มาเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เฮ้ ต้มยำของเรา ดูพี่น้อง ไป เบิ่งแหน่ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดท่านเคยกิน ลูกชิ้นหมูสับ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ รสเปรี้ยวๆ จักหน่อย ใส่กระเทียมเจียวลงไป นิดนึง อยากเปรี้ยวหลายก็ใส่หมากนาวอีกนิดหน่อย พริกไทยจ้า โอ้ แซ่บแน่เลยพี่น้อง ใส่กุ้ง ใส่ อันอยากฮู้อยากเฮ็ดเป็นก็เบิ่งในคลิปเด้อพี่น้อง คลิปยาว หน้าก็มันๆ เลยพี่น้องเอ้ย ขอตัวกินก่อนเด้อบัดนี้ เส้นยาวๆ เลย เอาอยากเปรี้ยวเราก็เติมมะนาวใส่ เส้นเขาว่าพอดีแล้ว อร่อย ไอห้วยๆ อยู่พี่น้อง บ่ต้องห่วงสวยแล้วพี่น้อง แม่ครัวเป็นสิล่ะ แซ่บๆ กันเด้อทุกคน กับต้มยำหมูสับพี่น้อง กุ้ง มันต้มยำกุ้งแหละพี่น้อง รสชาติ เราอยากจัดจานหลาย เราใส่มะนาวหลายๆ เปรี้ยวๆ เอาพี่น้อง ขอตัวเด้อพี่น้องเอ้ย กินก่อน กับบรรยากาศฝนตกพี่น้อง อบอ้าว แซ่บ พอ